เยี่ยมมากแดง หอมกันใกล้ๆหอมกันใกล้ๆเยี่ยมเยี่ยม เป็นมิตรกันเป็นมิตรกัน เยี่ยม ดีมากแดง โอ้ยวัวก็น่ารักมาก วัวน้อยน่ารักนะ น่ารักไหมแดง น่ารักนะ จูบูกันเลย ไปเลยแดง ไปเลยไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปเลย มาเยี่ยมนาพ่อใหญ่มัย เติมพลังเหรอร้อน
นู่นจ้ะนู่นไปสิลงไปสิ
มาขอแดงไปก่อนครับ ขอแดงไปก่อนนะครับ อย่าลงหลุมครับ นากระต๊อบน้อยไป
อ้าว
มา มาครับมากินน้ำ ไป โอ้โหทำได้สวยมาก
ตัวนั้นมันเดียวเห็นบกไปแจง
ลงเล่นน้ำเลยไหม ลงเล่นน้ำเลยไหม โดดจ๋อมโดดจ๋อมเลยไหม ฮะ โอ้ยหิวน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้
โอ้ยเขาบ่ถึง
คนหอนเอาสมบัติ
ร้อนใช่ไหมแดง
แดงว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
เล่นอีกเล่นอีก ไปลงไปว่ายน้ำเลย
แดงมาทางนี้
เออไปผ่านไปลงตรงนี้มันบกอยู่นี่มันไหลตามห้องเดียวนี่ ไป
เอา
ไปไหนมาคุณแดง ชมนาพ่อใหญ่มัยเหรอ มาเร็วมาเร็วมาทางนี้ โอ้ย <laughs> ชมนาพ่อใหญ่มัย โอ้ยพอใจแหง โอ้ ร้อนไหมแดง สู้ชีวิตไหมโอ้ โอ้รองเท้าเละ
อ้าวได้แค่มอง อึบครับพ่อฮึบครับพ่อ
แดงลบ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 
แดงเป็นกำลังใจให้นะ
ลบพ่อจะขุด ลบลบลบลุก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  นั่นแหละพ่อจะทำใหม่ มันลงกว่านี้
มาขึ้นไป
สนุกเลย
ถูกใจแดงเลย
คิดว่า